สวัสดีครับ พี่โอนะครับอ่ะมาดูครับ กฎหมายใหม่กำลังจะเปิดใช้ หนึ่ง มีนานี้ กฎหมายใหม่คือ GoPay คือลูกค้ามีส่วนร่วมในการจ่ายนะครับ เช่นหมดค่ารักษาไป หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ลูกค้าจ่าย สามแสน บริษัทจ่าย เจ็ดแสน กฎหมายใหม่นะ แต่เรายังมีสิทธิ์ซื้อแบบเหมาจ่ายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่ง มีนานี้นะครับ มาดูรายละเอียดครับ มันมี สอง แผน แผน หนึ่ง กับแผน สอง นะเอาดูแผน หนึ่ง ก่อน แผน หนึ่ง ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ตามที่น้องกรณ์ได้ถามมาเลยนะ สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ป่วยเสียชีวิตจ่ายแสนห้าพัน อุบัติเหตุเสียชีวิตจ่ายแสนห้าพัน โรคร้ายแรงเช่นมะเร็งจ่ายหกแสน ไอ้ตรงนี้เราไม่มายหรอกครับ เรามายเรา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 สนใจตรงหัดที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยค่ารักษามันแพงเหลือเกิน ดังนั้นค่ารักษาแผนหนึ่งอยู่ที่หนึ่งบาทถึงสิบห้าล้าน ค่าห้องหกพันเหลือเฟือครับ และมันจ่ายถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และบอกเลิกสัญญาเราไม่ได้กฎหมายใหม่เขียนแบบนี้นะครับนะคำว่าจ่ายจ่ายยังไงครับ เช่นมกราเราหมดค่ารักษาไปสามล้าน ไม่ต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวบริษัทกับโรงพยาบาลเขาแฟกเคลมมันเอง เมษาเข้าโรงพยาบาลอีกหมดอีกห้าล้าน ไม่ต้องจ่ายตังค์ พฤศจิกายนหมดอีกห้าล้าน ไม่ต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวเขาจ่ายกันเอง เนี่ยเขาเรียกว่าแบบเหมาจ่าย ค่าห้อง หกพัน บาท จ่ายถึง เก้าสิบเก้า ปี บอกเลิกสัญญาเราก็ไม่ได้ เห็นไหมกฎหมายใหม่เขียนแบบนี้นะฮะ แต่ไม่เกินหนึ่งมีนา เหลือไม่กี่วันนะนับถอยหลังละ ตีเป็นเหลือประมาณ ยี่สิบห้า วัน นะครับ แล้วก็นอนโรงพยาบาลได้ว่าค่านอนวันละพัน เห็นไหมยังมีค่านอนค่าเสียเวลานะครับนะ ครบสัญญาได้หนึ่งแสนไอ้ตรงสัญญาไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจหรอกครับนะ เราสนใจตรงเนี้ยข้อห้าเนี่ยสำคัญมาก ต่อไปแผนสองครับ แผนสองเนี่ยคือ จาก สองหมื่น แผนหนึ่งเนี่ยคือ สองหมื่นสี่พัน แผนสอง สองหมื่นแปดพัน นะฮะสูงขึ้น สี่พัน แต่เหมาจ่าย สามสิบ ล้าน หลักการจ่ายเหมือนกันอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ เข้าห้อง หมื่นสองพัน เหลือเฟือครับ ถ้าจะให้มองให้มองระยะยาวว่าจากนี้ไปอีก สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี ทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลย อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า สาม สามสิบ ล้านเนี่ย ก็น่าจะพอหรืออาจจะไม่พอ นั่นคือในอนาคตเรายังไม่รู้ได้ แต่ถ้าจะซื้อพี่เชียร์แผนสอง มาดูฮะ สรุปอย่างนี้ แผนหนึ่ง หนึ่งบาทถึงสิบห้าล้าน เบี้ยปีละ สองหมื่นสี่พัน แผนสอง หนึ่งบาทถึงสามสิบล้าน เข้าห้อง หมื่นสองพัน นะ เบี้ย สองหมื่นแปดพัน เพิ่มขึ้นอีก สี่พัน แต่ค่ารักษาคุ้มครองหรือค่าห้องเนี่ยมหาศาลที่มันได้มากขึ้น ถ้าถามพี่เชียร์ พี่เชียร์เอาแบบนี้แผนสองเรามองระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นกรการหรือเกตก็ตาม ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อายุของเราเนี่ยไม่ได้ต่างกัน ของแฟนก็ดีของคนในครอบครัวญาติพี่น้องก็ดีต้องรีบ เพราะว่าหนึ่งมีนานี้กฎหมายใหม่เขียนยกเลิกทุกบริษัทประกันชีวิตในประเทศนี้ ต้องเข้าสู่กฎหมายใหม่โกเพแบบเหมาจ่ายไม่มีแล้ว ดังนั้น น้องกรน้องการน้องเกตนะครับ นะตัวน้องเองก็ควรจะต้อง มันต้องมีอ่ะเรื่องแบบนี้เขาเรียกของมันต้องมี และของแฟนๆด้วยนะทั้งสามท่านนะยังไงก็ก็รีบตัดสินใจนะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันมันต้องใช้เวลาในการรับประกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะซื้อได้แล้วรับเลยนะดังนั้นตอนนี้ต้นเดือนกุมภาจะรีบทำอะไรหรือตัดสินใจต้องรีบซะนะเพราะมันมีขบวนการรับประกันมันมีระยะเวลาของมันอยู่นะครับนะ สงสัยยังไงโทรมาหาพี่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ